เอาวันนี้วันหยุดนะครับ ว่าเสี่ยอ่ำนะครับ เสี่ยอ่ำวัดพยอมสิมาตำส้มตำให้กินนำกันนะครับ มื้อนี้ก็
วันนี้บุก อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
พาราเซโต้
พาราเซโต้
วังน้อย
บุกวังน้อยวันเนี้ย
อันนี้วันนี้ยกพลขึ้นบกมาบุก
พี่เขาอยากกินส้มตำ
ครับ
บอกว่าเจ๋งจริงหรือเปล่า
จะแซ่บบ่ แซ่บบ่
จะแซ่บจริงหรือเปล่า เจอครกไม้เลย โอ้โห
โอ้ เป็นไงล่ะ ครกไม้สากปูน โอ้ คอนเทนต์ คอนเทนต์ โอ้ย ครกไม้สากปูนว่ะ
ขอได้ไหมเนี่ย
ขอได้ไหม ขอซื้อต่อได้ไหมเนาะ
ตำปี๊บไม่มีเนาะ
เออ ไม่เป็นไร ชูรสไม่มี ตำมาแค่นี้แหละ
นี่ไง
อ่ะ ตำไปก่อน
แล้วมันจะได้เหรอ
เออ เดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลังไง เดี๋ยวค่อยไปคลุกเอา
ฮะ
เออ มะเขือไอ้ถั่วมะละกอใส่
มีที่ร้านเหรอ อ๋อ
เออ เติม
โอเค
ปอกสับมะละกอใส่
ตามนั้น
มะละกอ โอ้โห เขาเรียกอะไรเนี่ย ภาษาอีสาน
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ บักนาว บักนาว บักนาวก็มี โอ้
อันนี้เนี่ย เดี๋ยวบอกแฟนคลับก่อนว่า
อ่ะ แฟนคลับ
วันนี้มาตำส้มตำที่บ้านพี่เขาเนี่ย
ครับ
ไม่มีชูรส ก็อะไรนะ น้ำตาลปี๊บ
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวไปเอาที่ร้านข้างนอก
ไปเอาที่ร้านข้างนอก แต่จะตำให้อร่อย
ไว้ใจอาจารย์อ่ำ
ไว้ใจอาจารย์อ่ำด้วย เป็นไงล่ะ อาจารย์
ไปปรุงทีหลังได้
ค่ะ โอเค โอ้ ดูท่าซอยครับ ดูท่าซอยก่อนครับโอ้ย
ของแท้
ของแท้ โอ้ยยะ อาจารย์อ่ำครับ
มือหนึ่งนะ
ของแท้แท้วะ มึงไม่คิดจะล้างก่อนเลยเหรอ
ล้างแล้ว ล้างทำไม
โอเค โอเค แม่รับเลย
เดี๋ยวไปละลายในปาก
ไม่ใช่ โทรศัพท์หนูละ อยู่ที่ร้าน